สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการแนะนำปฏิบัติการขับร้องเพลงไทยนะครับ วันนี้นะครับเป็นเพลง ตับนิทราชาคริตนะครับ ซึ่งได้ดำเนินมาถึงเพลงที่3แล้วนะครับ เพลงที่3นี้นะครับมีชื่อว่าเพลงแขกหนังนะครับ แขกหนัง2ชั้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาดูนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราจบลงไปด้วยเพลงแขกถอนสายบัวนะครับ สวัสดีด้วยพระเจ้าปกครองสองเทิน จบอย่างนี้ น้อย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 แขกหนังมีเนื้ออยู่บอกว่า โดยการกำหนดได้10วันแสนสุขหฤหรรษ์ ทั่วหน้า วิวาหกรรมพลันสำเร็จลงแฮ เพื่อพระเดชเจ้าหล้าหากให้สมบูรณ์นะครับ เป็นฉันทลักษณ์ของโครงสี่สุภาพใช่ไหม คราวนี้มันก็เวลาเอามาใส่ ในทำนองเพลงมันก็จะมีการ วางตำแหน่งของคำ ที่ ดูจะแปลกๆไปจากกลอน8สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะมี การโยกย้ายคำการโยกย้ายเอื้อนที่จะ สอดแทรกที่จะมาอยู่ในแทรกอยู่ในระหว่างคำต่อคำเนี่ยมันก็จะดูแปลกไปจากกลอน8นะครับ มาดูทำนองว่าไง เป็นเพลงท่อนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาบรรเลงก็จะบรรเลง2เที่ยว มีเที่ยวแรกกับ เที่ยวกลับนะครับ ขอเทียบเสียงอีกครั้งหนึ่ง โดยการขึ้นอย่างนี้นะครับ โดยสุขสวัสดิ์ด้วยพระเจ้าปกครองสองเพลิน โดยการรอชิงฉับนะครับชิงฉับ โดยการ กำหนด ท่าที่หนึ่ง เอาใหม่นะครับชิงฉับ โดยการ กำหนด บรรทัดที่สอง เออ นักเรียนดูไอ้ตรงนี้นะครูไม่สามารถที่จะ ผันวรรณยุกต์ให้มันเป็นไปตามเสียงโน้ต ที่ค่อยๆไล่บันไดเสียงไล่มันไล่ลงไล่โน้ตสเกลโน้ตลงมานะครับ มันก็จะใช้ เออแบบนี้ แต่ถ้า นักเรียนเรียนโน้ตรู้จักโดเรมีซอลลานะครับ นักเรียนจะสามารถ เข้าใจได้ว่าอ๋อไอเนี่ยมันคือ มันถูกกำกับด้วย เสียงโน้ตนะครับแต่ว่าที่ไม่ได้อธิบายให้ ฟังใน รูปแบบของโน้ตที่มากำกับคำแต่ละคำแต่ละคำเพราะว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนโน้ตนะครับก็เลย ใช้วิธีการจดเอื้อนไปก่อนนะครับวันไหนเดี๋ยว ถ้าสอนหลักการเรื่องโน้ตแล้วนะครับในวันข้างหน้าก็จะได้ใช้โน้ตในการ เอามากำกับเสียงต่างๆทีนี้นักเรียนจะสามารถ ใช้โน้ตได้จริงๆหมายความว่าเปิดโน้ตขึ้นมานักเรียนจะนึกทำนองออกทันทีว่าอ๋อไอ้ที่เขียนเออเออเอิงเอยหรือว่าคำต่างๆอะไรเนี่ยมันคือเสียงอะไร นะครับเพราะมีโน้ตกำกับแล้วนักเรียนจะนึกออกนะครับแต่ว่าตรงนี้จะนึกไม่ออก ก็อาศัยจำ ให้มันสัมพันธ์กับเสียงเอิงเอยไปก่อนนะครับลองทำดูก็แล้วกัน เอาใหม่นะครับโดยการ1 2 3โดยการ กำหนด เอย นะ เอย ได้10 วัน นะ ต่อไปขอเปลี่ยนคำว่าสุขนะครับครูขอเปลี่ยนเป็นสนุกนะ แสนสนุก นะครับ ได้10 วัน แสนสนุก เอย อยู่นี่อยู่นี่นะ เอย อาคือหัน เอย ทั่วหน้า หน้าและมีฮึอือด้วยนะครับไม่ได้เติมให้แต่ว่านักเรียนก็ ให้รู้เองแล้วกันว่ามีฮึอือ หรือจะเติมเติมก็ได้ไม่ได้ยากอะไร เติมฮึอือ ทั่วหน้า ฮึอือ มีแค่นี้ แสนสนุกอีกรอบนะครับ แสนสนุก เอ่ย หรือหัน เอ่ย ทั่วหน้า นะครับ ลมหายใจยังไง โดยการ กำหนด ใจใหม่ตรงนี้ ได้10 วัน แสนสนุก เอ่ย หรือหัน ถึงนี่นะ แล้วก็รีบหายใจเพราะว่ามันกระชั้นตรงนี้มันใกล้ กันมากนะครับ หรือหัน เอ่ย ทั่วหน้า ขอโทษ เพิ่มสักหน่อยเถอะ ห่างไป เออ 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 นักเรียน ดูมาถึงตรงนี้นะครับครูเปลี่ยนตรงนี้นะ แสนสนุก เอ่ย หรือหัน เอ่ย ทั่วหน้า นะครับเที่ยวแรกมีแค่นี้ นักเรียนหญิงก็ ร้องสูงขึ้นไปออกเทปหนึ่ง โดย กำหนด ได้10 วัน แสนสนุก เอ่ยห หรรษ์ ทั่วหน้า นี้นะครับเสียงเรียนหญิง ต่อไป วิวาเสียงเดิมนะครับเที่ยวกลับโดยการเราขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ พอวิวาหะก็เหมือนกันรอชิงฉับก่อนชิงฉับ วิวาหะ เอยกำพลาน วิวาหะ เอยกำพลาน เอย สำเร็จ ลงแฮเริ่มต่างจากเที่ยวแรกนะครับเนื่องจากว่าคำมันเยอะกว่า เพราะนั้นคำมันก็จะต้อง เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของที่ว่างและเอื้อนที่มันเคยมีอยู่แต่ก่อน นะครับเอื้อนจะลดลงช่องว่างจะลดลงเพราะว่ามีคำเข้ามาแทน นะครับ เอาใหม่นะ วิวาหะ เอยกำพลานหายใจ เอย สำเร็จ ลงแฮ ตรงนี้เป็นสีแดง นะ อ๋อนี่สีแดงก่อน สำเร็จลงแฮ เพื่อพระเดชเอ๋ยเจ้าลา เอ๋ยนะ เพื่อพระเดชเอ๋ยเจ้าลา หายใจ เอ๋ย หากให้สมบูรณ์ นักเรียนตรงนี้ก็หายใจนะครับ เป็นสีแดง เป็นอย่างนี้ ทบทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ค่อยๆไปช้าๆนะอันนี้มันก็จะไม่ค่อยเหมือนท่อนแรกเท่าไหร่เที่ยวแรกเท่าไหร่เพราะว่าคำมันเยอะ หนึ่งสองสาม ชิง ฉับ วิวาหะ เอยกำพลาน เอย สำเร็จ ลง แฮ เพื่อพระเดชเอ๋ยเจ้าลา เอ๋ย หากให้สมบูรณ์ จบนะครับ เมื่อกี้ครูร้องโดยการกำหนดไปแล้วอย่าง เอาใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวร้องไปตั้งแต่นี้จนถึง สุดท้ายเลย นะครับ1 2 3โดยการ กำหนด เอ๊ะเอาใหม่นะ โดยการ กำหนด ได้10 วัน แสนสนุก เอ่ยหหัน เอ่ย ทั่วหน้า เกี่ยวกับ วิวาหะ กรรมพลัน เอ่ย สำเร็จ ลงแห่ เพื่อพระเดชเอ๋ยเจ้าลา เอ๋ย หากให้ สมบูรณ์ อ้าวจบนะครับสำหรับแขกหนังนะครับจบลงไปมี2เที่ยวเที่ยวแรก กับเที่ยวกลับ นะครับ ก็มีบางช่วงที่เมื่อกี้ตอน ขึ้นมามีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับก็ ครูร้องให้ใหม่แล้วเต็มๆแล้วนะครับ นักเรียนไป ฝึกซ้อมจดโน้ตออกมานะครับค่อยๆต่อไปทีละวรรคทีละวรรค แล้วก็ พอได้แล้วนักเรียนก็มาฟังรอบเต็มๆนะครับเพื่อฝึกซ้อม เพื่อให้ซึมซับเพื่อให้เข้าใจว่าอ๋อมันคือสำเนียงอย่างนี้มันทำเสียงแบบนี้นะครับและเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆได้ไปเอง นะครับโอเคนะครับก็เน้นย้ำให้เรียนไปซ้อมเยอะนะครับ เดี๋ยวไปพบกับครูในห้องเรียนนะครับผมสวัสดีครับ